มาครับวัยรุ่นแหนบบนครับคันนี้แหนบบนนะครับ <laughs> ลูกค้าทำแหนบบนมาแล้วนะฮะเรามาปรับแต่งนะฮะเปลี่ยนเพลาให้ใหม่แล้วก็ใส่ล้อกระทะเป็นล้อหุบนะครับกระทะสิบสี่นะครับเป็นกระทะของบอย กว้างเจ็ดนิ้วขอบสิบสี่ใส่ล้อหุบครับล้อมุดได้นะนี่นี่ดู ล้อหายไปเลยโอ้โห นะฮะคันนี้ของลูกค้านะครับลูกค้ามีเพลามานะครับ เพลามาเปลี่ยนนะครับซึ่งเพลาตัวนี้เป็นเพลาของรถคันนี้นะครับแล้วลูกค้าซื้อเพลามาใหม่นะครับใช้เพลาของ ดีแม็ก เก่านะครับคันของ ดีแม็ก เพลาของ ดีแม็ก เก่าเนี่ยเขาก็จะสั้นกว่านะครับให้ดูครับ เพลา ดีแม็ก เก่าก็จะสั้นกว่า แล้วก็ลูกค้าทำแหนบบนมาด้วยนะครับนี่ฮะเป็นรถที่ มีแหนบบนมา เราก็ปรับแต่งเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยนะครับ โอเคเป็นแหนบบนครับดูครับ ก็แบกได้ครับสามตันสามตันนิดหน่อยได้แก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำนะครับ รถก็ไม่กระด้างจนเกินไปเราปรับแต่งทรงแหนบให้ใหม่นิดหน่อยเห็นไหมฮะ ไม่แข็งนะครับโอ้โห แก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำก็ต้องเป็นแหนบบนแบบนี้แหละครับเห็นไหมฮะแหนบไม่ต่ำเพราะแหนบมันไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ลูกค้าทำมาเรียบร้อยเราก็แก้ไขปรับแต่งให้ใหม่วันนี้ก็ได้ล้อมุดกลับบ้านแล้ว <laughs> โอเคครับ อยากได้เตี้ยอยากได้ย่อแล้วก็แบกได้แก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำด้วยก็ตรงตรงนี้แหละครับ อ่าทำแหนบบน น่าจะตอบโจทย์สุดครับ